เรื่องราวของนางสุชาดา ผู้ถวายข้าวมธุปายาสและอุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาล ณ หมู่บ้านที่ชื่อว่า เสนานิคม ตั้งอยู่ไม่ไกลจากป่าอุรุเวลา และแม่น้ำเนรัญชรา มีธิดาของคหบดีผู้มั่งคั่งนามว่า นางสุชาดา นางเติบโตมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สิน มีรูปโฉมงดงาม และมีจิตใจที่อ่อนโยน เปี่ยมด้วยศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นางสุชาดามีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ ได้สามีที่เพียบพร้อม และมีบุตรชายไว้สืบสกุล วันหนึ่ง นางจึงได้ไปบนบานอธิษฐานต่อรุกขเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเชื่อว่าสิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่อันร่มครึ้มและมีอายุยืนยาวใกล้บ้าน โดยกล่าวคำมั่นด้วยความเคารพว่า หากความปรารถนาของข้าพเจ้าเป็นจริง คือได้สามีที่ดีสมดังใจ และได้บุตรชายตามที่หวังแล้ว ข้าพเจ้าจะขอถวายข้าวมธุปายาสอันประณีตที่สุดแด่ท่านรุกขเทวดา เพื่อเป็นการแก้บนและแสดงความขอบคุณ กาลเวลาผ่านไป ความปรารถนาของนางสุชาดาก็สำเร็จผล นางได้แต่งงานกับชายผู้มีชาติตระกูลและทรัพย์สินเสมอกัน และไม่นานก็ได้ให้กำเนิดบุตรชาย ผู้เป็นที่รัก นางสุชาดารู้สึกปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง และไม่เคยลืมคำมั่นที่เคยให้ไว้กับรุกขเทวดา เมื่อถึงเวลาที่นางเห็นสมควรที่จะแก้บน นางได้เตรียมการอย่างพิถีพิถัน เพื่อปรุงข้าวมธุปายาสอันเลิศรสที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเตรียมข้าวมธุปายาสของนางนั้น เป็นตำนานเล่าขานถึงความประณีตอย่างยิ่ง นางใช้แม่โคนมจำนวนมาก บางตำรากล่าวถึงจำนวนถึง หนึ่งพัน ตัว ให้นมจากแม่โคเหล่านั้นมาเลี้ยงแม่โคอีกชุดหนึ่ง หรือ ห้าร้อย ตัว จากนั้นก็นำนมจากแม่โค ห้าร้อย ตัวนั้นมาเลี้ยงแม่โคอีกชุดหนึ่ง หรือ สองร้อยห้าสิบ ตัว ทำเช่นนี้เรื่อยไปจนถึงแม่โคเพียง แปด ตัวสุดท้าย นำนมจากแม่โคทั้ง แปด ตัวนี้มารวมกัน นมที่ผ่านการกลั่นจากแม่โคหลายต่อหลายรุ่นนี้ เชื่อว่าเป็นน้ำนมที่มีความบริสุทธิ์ เข้มข้น และเปี่ยมด้วยสารอาหารที่ดีที่สุด นางนำน้ำนมอันบริสุทธิ์นี้มาหุงผสมกับเมล็ดข้าวสารอย่างดีที่สุด เคี่ยวอย่างช้าๆด้วยไฟที่พอเหมาะ ใส่เครื่องปรุงบางอย่างเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม หวานมัน และหอมกรุ่น การหุงข้าวมธุปายาสนี้ทำขึ้นด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความตั้งใจ มธุปายาสนี้จึงไม่ใช่เพียงอาหาร แต่เป็นเครื่องบูชาอันทรงคุณค่า ในเช้ามืดของวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งเป็นวันที่พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ที่ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพียรจนใกล้จะบรรลุธรรม นางสุชาดาพร้อมด้วยนางปุณนา สาวใช้ผู้ภักดี ได้ยกถาดข้าวมธุปายาสที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ ซึ่งบรรจุอยู่ในถาดทองคำอันงดงาม มุ่งหน้าไปยังต้นไทรใหญ่ที่เป็นที่สถิตของรุกขเทวดาตามที่นางเคยบ่นไว้ เมื่อไปถึงใต้ต้นไทรใหญ่นั้น ในความสลัวของยามเช้า นางสุชาดาได้แลเห็นบุรุษผู้หนึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไทร ร่างกายของท่านผ่องใส เปล่งรัศมี ดูสง่างามและมีบุญญาบารมียิ่งนัก ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความปีติยินดีที่ความปรารถนาสำเร็จ และคิดว่าบุรุษผู้นี้คือรุกขเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นางได้บนบานไว้จริงๆ นางสุชาดาจึงได้รีบน้อมนำถาดข้าวมธุปายาสเข้าไปถวายด้วยความเคารพสูงสุด พร้อมกล่าวคำว่า ข้าแต่ท่านเทพเจ้า ข้าพเจ้าได้รับสิ่งที่ปรารถนาทุกประการแล้ว ขอท่านจงรับข้าวมธุปายาสอันประเสริฐนี้ไปเสวย เพื่อเป็นการแก้บนของข้าพเจ้าเถิดเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ทรงรับถาดข้าวมธุปายาสนั้นด้วยความสงบ และพระพักตร์ที่เปี่ยมด้วยเมตตา พระองค์ทรงทราบด้วยพระญาณว่า ข้าวมธุปายาสนี้เป็นอาหารอันประณีตอย่างยิ่ง ที่จะช่วยหล่อเลี้ยงพระวรกายและจิตใจ ให้มีพละกำลังอย่างสมบูรณ์ ก่อนที่พระองค์จะทรงบำเพ็ญเพียรจนบรรลุ การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในค่ำคืนนั้น หลังจากรับถาดมธุปายาสแล้ว พระโพธิสัตว์ได้เสด็จไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงแบ่งข้าวมธุปายาสออกเป็น สี่สิบเก้า ปั้น บางตำรากล่าวถึง สี่สิบเก้า ก้อน แล้วทรงเสวยจนหมด เมื่อเสวยเสร็จแล้ว พระองค์ทรงนำถาดทองคำไปลอยในแม่น้ำ พร้อมอธิษฐานจิตว่า หากวันนี้จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ถาดทองคำนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำไปชั่วระยะหนึ่ง ก่อนจะจมลงสู่ก้นแม่น้ำ ซึ่งถือเป็นนิมิตหมายอันดีว่าพระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ข้าวมธุปายาสของนางสุชาดานี้เอง จึงเป็นอาหารมื้อสุดท้ายและมื้อสำคัญที่สุดที่พระโพธิสัตว์ทรงเสวย ก่อนการตรัสรู้ ทำให้พระองค์มีพละกำลังกายและจิตใจที่แข็งแรงและผ่องใส พร้อมที่จะเผชิญกับการต่อสู้กับกิเลสตัณหาทั้งปวง ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้ว และได้ทรงประกาศพระธรรมคำสอนออกไป จนมีผู้คนมากมายได้เข้ามาร่วมบารมีของพระองค์ นางสุชาดาและบริวาร ก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและฟังพระธรรมเทศนา ด้วยบุญบารมีและปัญญาที่สั่งสมมา นางสุชาดาได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์อย่างแรงกล้า นางสุชาดาพร้อมด้วยบริวาร จึงได้ประกาศตนถึงพระรัตนตรัย คือ พระพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้ พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตของนาง การประกาศตนถึงพระรัตนตรัยของนางสุชาดานี้ เป็นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะอย่างเป็นทางการ ซึ่งทำให้นางสุชาดาได้รับการยกย่องเป็นอุบาสิกาคนแรกในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นสตรีคฤหัสถ์คนแรกที่ได้ประกาศตนถึงพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ ภายหลังจากที่พระพุทธศาสนาได้อุบัติขึ้นแล้ว เรื่องราวของนางสุชาดาจึงเป็นที่จดจำในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญ ในการถวายอาหารอันประเสริฐแด่พระโพธิสัตว์ก่อนการตรัสรู้ และในฐานะอุบาสิกาคนแรก ผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย เป็นแบบอย่างอันดีงามของพุทธศาสนิกชนฝ่ายคฤหัสถ์สืบมาจนถึงปัจจุบัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ